แล้วไป trade มาได้ด้วยครับ เอาแล้วดิเหลือเพียงคนเดียวพยายามซ้ำเอาเป็นแต้ม kill ของตัวเองไปก่อนนะครับมุมนี้คือเขาลงปะทะกันตั้งแต่แรกนะคือวิววิวดูกันอยู่แบบ นานพอสมควรครับสำหรับในเมืองเอลโปโซตรงนี้ จะหาโอกาสและจังหวะนี้ จะพลิกโอกาสเป็นวิกฤตหรือเปล่าเอ้ยแล้วเขามา เอาแล้วเลยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสพลิกโอกาสเป็นวิกฤตแล้วเดินมาด้านหลังสำหรับ Kayne แล้วเห็นนี่โอ้รออะไรได้ไปด้วยครับ คือจังหวะเห็นแล้วล่ะ แต่ว่าเอาชัวร์พยายามเดินฉีกออกมาเปิดมุมเพื่อปิดให้จบเป็นที่เรียบร้อยนะ ขอบคุณสำหรับเหล่าผู้ที่เข้ามาร่วม Survivor ในเกมนี้ด้วยที่จบเร็วนะฮะ พักผ่อนรอเข้าเกมที่ 4 ได้เลย คุณผู้ชม บอกเลยว่าดูเดือดแน่นอนยันเกมที่ 4 อ่ะตอน